สวัสดีค่ะ Sueching ค่ะ เวลาที่เราเอาของอะไรบางอย่างวางลงไปบนผ้าเนี่ยเราก็ไม่ได้คาดหวังให้มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าผ้าในยุคไฮเทคนะคะ มันสามารถที่จะบอกได้ว่าของที่เราวางลงไปบนผ้าเนี่ยมันคืออะไร บอกได้ยังไง แล้วก็จะบอกไปทำไมนะคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ
In this video,
นี่เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Microsoft แล้วก็มหาวิทยาลัย
we present Capacitivo, a capacitive sensing
หลายแห่งทั้งในสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ โดยเป็นการร่วมกันพัฒนาเนื้อผ้า Interactive ที่มีความเป็นอัจฉริยะ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Context Sensitive Object Recognition หรือว่าการรู้จำ วัตถุได้จากการ
object is placed on a textile sensor.
สัมผัสค่ะนักวิจัยตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Capacitivo และความสามารถ
Capacitivo recognizes by sensing change
ของมันก็คือ
capacitance of
ผ้าจะรู้ได้ ว่าวัตถุที่เราวางลงไปบนพื้นผิวของมันคือ
affected by the material.
อะไรนะคะอย่างเช่นอะโวคาโดก็รู้ว่าเป็นอะโวคาโดหรือเปลี่ยนเป็นเกรปฟรุตที่ก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรมากมายนะ
To make this Next,
คะมันก็รู้ได้ว่านี่ก็คือเกรปฟรุตค่ะ
we use a low-cost cutting machine to cut the conductive layer
การทำงานของเนื้อ ผ้าอัจฉริยะก็คือเนื้อผ้าขนาดสิบสองคูณสิบสอง
into diamond-shaped layer. We then reheat the cut
นิ้วที่เห็นนี้นะคะ
to soften the adhesive
จะมีการถักทอ
to allow unwanted cut pieces to be easily peeled
เอาอิเล็กโทร ดมากกว่าหนึ่งร้อย อิเล็กโทรดแนบเข้าไปกับเส้นใยของผ้า
off.
ด้วยค่ะ
Our prototype
นักวิจัย เชื่อมต่อผ้าผืนนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่รันระบบ
creates a twelve by twelve layer.
Deep Learning เอาไว้ จากนั้นก็ทดลองวางผลไม้ประเภทต่างๆลงไปบนผืนผ้านะคะ ระบบก็จะวิเคราะห์เลยว่าลักษณะของการกระทำที่เกิดขึ้นกับเนื้อผ้าแบบนี้น่าจะเป็นวัตถุประเภทไหน แล้วก็ระบุชื่อวัตถุออกมาให้เราเลยค่ะ ซึ่งก็มีความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
Capacitivo can also be very useful in a user's kitchen to tracking the inventory of food and has twenty everyday objects in real time,
แน่นอน ว่าการที่ระบบ จะรู้ได้ว่า คืออะไรก็จะต้อง ผ่านการถูกป้อนข้อมูลให้รู้ จำวัตถุประเภทต่างๆมาอย่างมหาศาลเลย
ranging from personal items
ค่ะ อย่าง Capacitivo เนี่ยก็สามารถแยกแยะวัตถุได้หลายประเภทเลยนะคะ
to food, and even
ไม่ว่าจะเป็นของที่ทำจากพลาสติก เครื่องเงินหรือว่าผลไม้ ทั้งอะโวคาโด กีวี แล้วก็เกรปฟรุตเป็นต้นค่ะ แล้วก็มาถึงคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะว่าแล้วเราจะให้ผ้ารู้ไปทำไมว่าเราวางของอะไรลงไปนะคะคำตอบก็คือว่าเมื่อเทคโนโลยีนี้พร้อมกว่านี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะเมื่อเราเชื่อมต่อเข้ากับระบบสมาร์ทโฮมภายในบ้านเนี่ยเราก็ใช้มันในการที่จะเตือนเราได้ค่ะว่าเราไม่ลืมหยิบของที่วางบนผ้าออกไปจากบ้านด้วยอย่างเช่นลิปสติกแท่งหนึ่งเป็นต้นนะคะ
object it is in contact.
หรือว่าใช้ในระหว่างที่เรากำลังทำอาหารตามสูตรอยู่ จะได้สามารถเตือนได้ไม่ให้เราลืมใส่วัตถุดิบบางอย่างเข้าไปค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะก็อย่างเช่นเราอาจจะมีวัตถุดิบหลายๆอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยากทำอาหารก็นำวัตถุดิบทั้งหมดวางไปบนผ้าเพื่อให้มันช่วยคำนวณได้นะคะว่าทั้งหมดที่อยู่บนผ้าเนี่ยประกอบอาหารเป็นเมนูอะไรได้บ้างค่ะ เมื่อเทคโนโลยีนี้มีความพร้อมมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะมี การนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างที่เรายังนึกไม่
Users can be
ถึงในตอนนี้ก็ได้ค่ะ พูดถึงเทคโนโลยีที่อยู่ในเนื้อผ้านะคะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะมีความพยายามในการทำให้ผ้าฉลาดขึ้นมานะคะ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Smart Clothes หรือว่าเสื้อผ้าอัจฉริยะขึ้นมานะคะโดยที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีหลายบริษัทลงมือทำจริงๆค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาในรูปแบบของการผสานอิเล็กโทรดเข้ากับเส้นใยผ้า แล้วก็จะเน้นไปที่เสื้อผ้าที่เราใช้สวมใส่จริงนะคะ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดแล้วก็บ่อยที่สุดเนี่ยก็คือสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นมาในชื่อว่า Project Jacquard ของ Google แล้วก็เติบโตไปเป็น Trucker Jacket เสื้อแจ็คเก็ตที่จับมือร่วมกันกับ Levi's เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอัจฉริยะที่เราสามารถแตะแขนเสื้อเพื่อสั่งการสมาร์ทโฟนได้นะคะเผื่อในกรณีที่เราสวมแจ็คเก็ตแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วย จะได้สั่งการสมาร์ทโฟนได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัย ตัวนี้เนี่ยมีขายแล้วจริงในราคาประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คุ้นเคยกับการสั่งการเทคโนโลยีผ่านทางการสัมผัสหน้าจอ หรือว่าล้ำกว่านั้นหน่อยก็อาจจะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง ซึ่งก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ แต่ลองคิดดูว่า Smart Fabric แบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราสามารถสั่งการได้ผ่านทางเนื้อผ้ามากขึ้น ลองยกตัวอย่างว่าสมมติต้องการที่จะเปิดปิดไฟภายในบ้านนะคะ แทนที่เราจะไปกดสวิตช์ไฟโดยตรงเนี่ยเราก็อาจจะสามารถลูบไปตามเนื้อผ้าบนโซฟาแบบนี้ได้ เพื่อเป็นการสั่งเปิดปิดไฟภายในบ้าน หรืออุปกรณ์ smart home ภายในบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยใช้งานเทคโนโลยีได้ในแบบที่มีความกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตเรา แล้วก็มีความเรียบง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ หลังจากนี้ไปเราก็น่าจะได้เห็นเทคโนโลยีแบบ Smart Fabric แบบนี้เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนล่ะคะคิดยังไง ผ้าอัจฉริยะแบบนี้เนี่ยจะมาอยู่ตรงจุดตรงซอกมุมไหนของชีวิตเราบ้าง มาคอมเมนต์กันได้นะคะ วันนี้ Sueching ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ